พามาดูหมูนะทุกคน โลเท่าใดบ่ ຊີ້ນໝູ โลละ 80 โล 80 80 เป็นเงินบาทเท่าใดก็ ຊີ້ນໝູ โลละ 80,000 กีบนะคะทุกคน นี่อย่างที่เห็นเลยนะคะ โลละ 80 นี่คือซี้นหมูนะคะ ซี้นหมูเด้อ เราพามาดูเนื้อหมูนะคะทุกคน หมูเขาจะมีทุกวันนะคะนี่ เขาจะทำเองนะคะ มีทุกวันเลย โลละ 80 80 โลละ 80,000 นะคะ เป็นเงินบาท 130 หรือ 140 130 ปลายบ่ เป็นเงินบาทก็โลละ 130 นะคะทุกคน เป็นเงินกีบโลละ 80,000 ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูนะคะ ร้านนู้นจะเป็นร้านเนื้อนะคะ อันนั้นจะเป็นร้านเนื้อเด้อทุกคน อันนี้หมู อันนู้นเนื้อนะคะ มีอยู่สามสี่ร้านนะทุกคน อันนี้ที่เราซื้อเนี่ย 200 เราซื้อ 200 นะคะ 200 แสนเท่าใดกะล่ะ เป็นเงินกีบ 120,000 ค่ะทุกคน 120,000 120,000 นะคะ 120,000 เดี๋ยวเราจะไอ้นี่เลยนะคะ
40 เออ 40
เราจะจ่ายแบงค์พันกันนะคะทุกคน เราจะจ่ายแบงค์พัน อันนี้คิดให้เท่าใดก็ 1,000
650,000 650,000 แสน
เดี๋ยวนะคะทุกคน
660 บ่ อะไร 660 จะให้ทอนเป็นบาทกีบหรือเป็นบาท
เป็น เจ้าสิทอนเป็นบาทปะ ทอนเป็น
บ่ คันว่าอยากได้บาท ทอนบาท
แม่ค้าบอกว่าทอน ถ้าเราเอาแบงค์พันมาซื้อนะคะทุกคน แม่ค้าสามารถทอนได้ทั้งแบงค์เงินกีบและเงินบาทได้เลยนะคะ ทอนเป็นเงินบาทก็ได้ละ แม่ค้าเขาจะทอนให้เราเลยนะคะ หลายๆ คนที่อยากจะมาเที่ยวเนาะ มาซื้อของนะคะ แม่ค้าสามารถทอนให้เราได้เลยนะคะ แต่กะบ่หลุบแม่นบ่
บ่ บ่ เพราะว่าจะได้เป็น
เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะคะทุกคน